สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดียชาแนลวันนี้พบกันนะครับ เช่นเคยนะครับ พบกันในช่วงบ่ายๆ ของทุกวัน สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ วันนี้อยู่กับเพื่อนๆที่ติดตามช่องการแสงทองมีเดียชาแนลนะครับ ราคาแพะในรอบ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ราคาแพะในช่วงเดือน ปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ จากพี่น้องที่ส่งราคาแพะกันเข้ามานะครับ ถึงสถานการณ์ราคาแพะในช่วง สอง สัปดาห์ก่อนหน้านี้ แล้วก็ช่วงใกล้ถึงช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้นะครับ ก็พี่น้องที่ติดตาม รับชม แล้วก็ติดตามเรื่องของความเคลื่อนไหวราคาแพะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แจ้งราคาแพะกันเข้ามา แล้วก็แจ้งถึง แพะขุนนะครับ ตลาดนัดแพะจังหวัดเลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ นัดแพะประจำ เดือนธันวาคมนะครับ ของแต่ละจังหวัดนะครับ พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะครับห้าจังหวัดหลักๆนะครับ สุรินทร์ ร้อยเอ็ดนะครับ มหาสารคามนะครับ ขอนแก่นจังหวัดเลย แล้วก็ทั้งเขตพื้นที่ทางชัยภูมิด้วยนะครับ ก็พี่น้องแต่ละพื้นที่ที่มีราคาแพะอ้างอิงก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท นะครับ ราคาแพะล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาท ครับ ก็เป็นราคาที่พี่น้องทราบกัน ดีอยู่ในแต่ละพื้นที่ นครสวรรค์ ลพบุรีสระบุรีนะครับ พื้นที่ทางนครปฐมอ่างทอง กาญจนบุรีนะครับ ราชบุรีครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท ทางโคราชนะครับ สุรินทร์นะครับ หรือว่าพี่น้องทาง พิษณุโลกนะครับ พี่น้องพื้นที่ทางภาคกลางนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ ก็เรียกว่าจะเรียกว่าราคาที่ มีบวกลบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ แต่ก็ในบางพื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาท บวกลบนะครับ หรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทบวกลบเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นบางจังหวัดกันแล้วกันที่พี่น้องทราบกันดีนะครับ บางจังหวัดนะครับที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับนัดแพะ นะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่สอบถามสมุนไพรสมาร์ทโกดกันเข้ามาตอนนี้ก็ต้องบอกว่า สั่งสมาร์ทโกดนะครับผ่านทาง add ไลน์ดีกว่านะครับช่องทางที่สั่งได้เร็วกว่านะครับง่ายกว่าสะดวกสบายกว่าก็คือการสั่งทาง add ไลน์นะครับ add ไลน์ที่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าสั่งทางเพจบ้างฝั่งทาง Facebook แชททาง เฟซบุ๊กบ้างนะครับความล่าช้าตรงนั้นก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่า สะดวกสบายที่สุดก็คือการใช้แบบสายตรงนะครับ โทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็สั่งได้เลยนะครับทางสายตรงได้เลยนะครับเบอร์ที่สั่งทางสายตรงได้ก็คือ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ นะครับ หรือไม่ก็ add ไลน์นะครับทาง แชทไลน์นะครับก็ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยสำหรับพี่น้องที่สั่งสมาร์ทโกดนะครับว่าพื้นที่ไหนบ้างนะครับจังหวัดไหนบ้างที่สั่งสมุนไพรของเราไปใช้แล้ว นะครับก็จะมีเพื่อนๆนะครับในแต่ละจังหวัด ที่แนะนำให้กันได้ใช้ว่านะครับสมุนไพรดีๆที่แนะนำให้เพื่อนๆได้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีนะครับตอบโจทย์ทีนี้ก็จะมีเพื่อนๆที่ฟาร์มใกล้เคียงกันก็จะขอแบ่งไปใช้ทดลองนะครับก็แบ่งไปใช้ทดลองเสร็จก็จะมีเพื่อนๆนะครับสั่งเข้ามาอีกเพิ่มเติมนะครับที่โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นเจ้าประจำของเรานะครับก็จะสั่งเพิ่มเติมกันเข้ามาแล้วก็สั่งให้ไปเผื่อเพื่อนๆด้วยนะครับสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับดีต่อแพะดีต่อสุขภาพแพะนะครับ ฟื้นฟูเรื่องของ ความแข็งแรงนะครับสร้างกล้ามเนื้อ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับเสริมแคลเซียมหรือจะเป็นพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องของขาอ่อนแรงนะครับจะเป็นปัญหาเรื่องของการแพะกินน้อยนะครับกินได้น้อยนะครับไม่แข็งแรง น้ำไม่ค่อยกินนะครับก็ สมุนไพรสมาร์ทโกดก็จะเป็นตัวกระตุ้นที่จะทำให้เขาอยากกินมากขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะครับเขากินได้นะครับเขากินได้มากกว่าที่เขาเคยกิน แล้วก็ในเรื่องของขนสวย ในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ แพะจะชอบกินน้ำมากยิ่งขึ้น นะครับถ้าเขา ได้กินแบบที่ใช้ผสมกับน้ำให้เขากินตลอดทั้งปีตลอดทั้ง เดือนนะครับตลอดทั้งสัปดาห์ต่อเนื่องกันได้เลยนะครับตลอดทั้งปีเลยก็ได้สำหรับการกินสมุนไพรผสมน้ำให้แพะ เอาให้แพะกินได้เลยหรือจะผสมกับอาหารข้นก็ได้นะครับผสมกับหญ้าสับเนเปียสับก็ได้ ผสมกับฟางก็ได้นะครับใช้ สมุนไพร ให้เขากินแบบเพียวๆเลยก็ได้นะครับใส่ขันตักน้ำให้เขากินเลยนะครับสองถ้วยกาแฟ จะเป็นการพักฟื้นจะเป็นการฟื้นฟูนะครับความแข็งแรงของเขานะครับ เรื่องของเรื่องก็คือการป้องกันหวัดนะครับในยุคในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดสำหรับแพะก็คือมีน้ำมูกนะครับแล้วก็จะมีอาการไอกลางคืนนะครับก่อนนอนเขาจะไอแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องของการเป็นหวัดด้วยนะครับสมุนไพรช่วยได้นะครับตัวนี้สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับช่วยในเรื่องของป้องกันหวัดด้วยนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับแล้วก็เรื่องของอาการไอนะครับเรื่องที่กระตุ้นให้เขากินได้มากขึ้นด้วยนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับสมุนไพรที่ช่วยให้เขากินได้มากขึ้น ช่วยให้เขาเจริญเติบโตและก็แข็งแรงมากขึ้น อขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่สั่งกันเข้ามาเพื่อนๆที่สั่งสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่นะครับแอดไลน์เบอร์นี้แล้วก็โทรสายตรงกันได้เลยด้วยนะครับเพื่อนๆก็โทรเข้ามาสายตรง โทรสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรแค่นั้นเองนะครับผมก็จัดส่งให้แล้วทั่วไทยเหมือนเดิมนะครับสมุนไพรดีที่แบ่งปันสำหรับพี่น้องในราคาย่อมเยาที่สุดเลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆท่านเอาไปใช้แล้วตอบโจทย์ ในเรื่องของพยาธินะครับในเรื่องของ สุขภาพแพะที่ดีขึ้นและก็แข็งแรงขึ้นนะครับก็ ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นวางใจกับสมุนไพรของเรามากว่าหนึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่สั่งเพิ่มเติมกันเข้ามาแล้วก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาวันนี้กับสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรทางสายตรงหรือแอดไลน์ที่ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่สมุนไพรดีๆที่อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ใช้กันวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการกด Subscribe กดกดกระดิ่งช่อง แจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่กด Subscribe ให้ กดกระดิ่งช่องให้เป็นกำลังใจให้สำหรับทางทีมงานของเราวันนี้ขอบคุณมากๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณราคาแพะที่ เอฟ ซี ทั่วไทยที่แจ้งเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับ พี่น้องทาง พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของผลกระทบนะครับในเรื่องของแพะส่งออกแพะนำเข้านะครับชายแดนนะครับก็ระบบที่ ทุกท่านกังวลใจอยู่บ้างนะครับว่าผลกระทบจากแพะนำเข้าจากที่ราคาแพะในประเทศเราก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับเกษตรกรบางท่านบางจังหวัดนะครับที่มีผลกระทบโดยตรงนะครับก็ฝากกำลังใจให้กำลังใจสำหรับทุกท่านทุกพื้นที่กันแล้วกันวันนี้การแสงทองมีเดียชาแนลขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ